นะคะ อ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่ณเดชน์นะคะ อยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อยู่โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เรามารอรับพี่ณเดชน์กันนะคะ
ค่ะนะแล้วหนูล่ะคะ
มารอรับพี่ณเดชน์เหมือนกัน
แล้วดูเกมร้ายเกมรักกันหรือเปล่าคะ
ดูมากเลยค่ะสนุกมากเลยค่ะ
ติดตามติดตามตลอดค่ะ
สนุกมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวถ้าเจอตัวจริงจะบอกอะไรกับพี่ณเดชน์คะ
รักพี่ณเดชน์ที่สุดในโลก
อ่า โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปเราไปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจากโรงเรียนมัธยมสาธิตนะคะมนนะคะ ก็มารับพี่ณเดชน์ที่สนามบินนะคะ ก็ดีใจเพราะจะเป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่ณเดชน์ด้วย แล้วก็ ก็ดีใจค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ก็รอดูตอนนั้นว่าจะพูดอะไร ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ณเดชน์นะคะ ตั้งใจทำงานสู้ๆนะคะ
ค่ะ
ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเจอจริง ๆ ก็คงพูดไม่ออกเลย
ค่ะ โอเคค่ะ ครูจะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปในเกตแล้วนะเพราะว่า
เดี๋ยว
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขึ้นเครื่องไม่ทันนะคะ
ใจค่ะ
พี่ค่ะหนูขอ
พี่เบย์ได้ลอยกระทงไหมคะ
น้องเขา
เบย์ค่ะยิ้มให้กล้องเลยค่ะยิ้มมาค่ะ